ปะเรา บนโลกของเราเนี่ยเรียกได้ว่ามีเมนูอาหารมากกว่าหมื่นมากกว่าพันจาน แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของอาหาร หรืออาหารประจำชาตินั้นๆ แน่นอนว่าสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นไปก็ได้ เพราะว่าคุณเข้าใจผิดมหันต์เลยแหละเกี่ยวกับต้นกำเนิดของอาหารเหล่านี้ ฉะนั้นวันนี้ SPY Channel จะพาไปเสาะแซะแกะเผือกเรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดของอาหารว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 สิ่งที่คุณเข้าใจผิดเกี่ยวกับต้นกำเนิดอาหาร เรียกได้ว่าเข้าใจผิดมหันต์เลยทีเดียว ไปดูกันเลย 10. เฟรนช์ฟรายไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศส ไอ้เจ้ามันฝรั่งทอดหรือที่คนไทยเรียกว่าเฟรนช์ฟรายชื่อมันก็ได้บอกอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นเฟรนช์ฟราย แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าต้นกำเนิดจริงๆแล้วไม่ได้เกิดที่ประเทศฝรั่งเศส แม้ว่าฝรั่งเศสจะมีความพยายามเรียกร้องให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงว่าเฟรนช์ฟรายมันคืออาหารฝรั่งเศส ซึ่งในความเป็นจริงในอดีตที่ผ่านมาต้นกำเนิดของอาหารชนิดนี้ก็ยังถูกถกเถียงอยู่ แต่ประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของเฟรนช์ฟรายมันถูกคิดค้นในแถบดิแนนประเทศเบลเยียม ที่แถวนั้นได้รับความนิยมมากๆ เรื่องมีอยู่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยพวกเขาจะชอบทอดปลาเล็กๆกิน แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่มีปลาทอดเลย พวกเขาก็เลยทำมันฝรั่งชิ้นเล็กๆให้รูปร่างเหมือนปลานำมาทอดแทน และในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทหารชาวอเมริกันได้มาลิ้มลองรสขบเคี้ยวเป็นครั้งแรก และเรียกมันว่าเฟรนช์ฟรายเนื่องจากในขณะนั้นเป็นภาษาทางการของกองทัพเบลเยียมนั่นเอง 9. สปาเกตตี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากอิตาลี แน่นอนว่าหลายๆคนเมื่อพูดถึงอาหารอิตาลีก็น่าจะคิดถึงสปาเกตตี้มาเป็นอันดับต้นๆ ซึ่งเส้นสปาเกตตี้เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มเส้นที่ชาวอิตาลีเรียกว่าพาสต้า แต่ที่แท้จริงแล้วอีพาสต้าเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากเส้นก๋วยเตี๋ยวของประเทศจีน โดยมาโคโปโลชาวเวนิสข้าหลวงในราชสำนักจีนสมัยกุบไลคานเป็นผู้นำอาหารชนิดนี้ไปเผยแพร่ที่อิตาลีในปี 1271 8. ชิมิซังกา ไม่แน่ใจว่ามีต้นกำเนิดมาจากเม็กซิกันหรือเปล่า ชิมิซังกาเป็นอาหารประเภททอดจานด่วนฟาสต์ฟู้ดเป็นอีกหนึ่งประเภทของอาหารเบอริโตซึ่งมันได้รับความนิยมมากๆในตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาและเม็กซิโก โดยไส้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นก็คือ ข้าวและชีส หั่นไก่เป็นฝอยๆวางบนแผ่น พับม้วนและนำมาทอด ในส่วนของต้นกำเนิดเนี่ยยังมีการถกเถียงอยู่ เพราะว่าบางแหล่งเนี่ยก็อ้างว่ามาจากร้านอาหารในแอริโซนาในปี 1922 แต่บางส่วนก็อ้างว่าเป็นสูตรที่คิดค้นในเม็กซิโก 7. สปาเกตตี้กับลูกชิ้นเนื้อไม่ใช่อาหารอิตาลี สปาเกตตี้กับลูกชิ้นเนื้อเป็นอาหารขึ้นชื่อของอิตาเลียน ประกอบไปด้วยสปาเกตตี้ ซอสมะเขือเทศ และลูกชิ้น แต่อย่างไรก็ตามต้นกำเนิดเนี่ยไม่ได้เกิดที่ประเทศอิตาลี แต่มันเกิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในนิวยอร์กซิตี้ในช่วงศตวรรษที่ 20 คิดค้นโดยผู้อพยพชาวอิตาเลียนอเมริกัน เป็นผู้คิดค้นให้สมาคมพาสต้าได้เผยแผ่สูตรในปี 1920 6. ครัวซองไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศส ครัวซองเป็นขนมฝรั่งเศสที่มีชาวฝรั่งเศสนิยมทานกันมากๆ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าที่จริงแล้วมันไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศส แต่เจ้าขนมปังรูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรีย ในกรุงเวียนนา เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการยุติของกองทัพออตโตมันของตุรกี โดยเรื่องราวเกิดขึ้นในปี 1683 จักรวรรดิออตโตมันได้ส่งกองทัพมาปิดล้อมกรุงเวียนนา แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถทำลายกำแพงอันแข็งแกร่งของกรุงเวียนนาได้ และในช่วงสงครามช่วงโจมตีเนี่ย เวลาในการทำอาหารมันมักจะเป็นเวลากลางคืน บวกกับสถานการณ์ที่ไม่ปกติ และจากเหตุการณ์สงครามนั้น จึงได้บังเกิดขนมปังรูปพระจันทร์เสี้ยวที่เป็นสัญลักษณ์ของธงออตโตมัน เมื่อนางมาเรียนออตโตเนตของออสเตรีย ซึ่งมีพื้นเพมาจากกรุงเวียนนา เสด็จประทับที่ฝรั่งเศส จึงได้นำครัวซองไปเผยแผ่ที่นั่น และก็เริ่มนิยมมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 นั่นเอง 5. เครปแรงกุนไม่ใช่อาหารจีน เครปแรงกุนซึ่งไอ้คำว่าแรงกุนเนี่ยเป็นชื่อเมืองของพม่า เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมากๆในประเทศจีน ซึ่งเป็นเกี๊ยวยัดไส้เต็มไปด้วยชีสและเนื้อปู หัวหอมและกระเทียม ซึ่งห่อด้วยเกี๊ยวแบบรูปสามเหลี่ยม หรือบางทีก็เป็นรูปดอกไม้ เอามาทอดในน้ำมันพืช นิยมเสิร์ฟเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย ต้นกำเนิดเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามาจากประเทศจีนอย่างแน่นอน หรือไม่ก็ต้องเป็นสูตรของพม่า แต่ในความเป็นจริงแล้วมันถูกคิดค้นในอเมริกาในปี 1952 มันอยู่ในเมนูร้าน Trader Vic's ในซานฟรานซิสโก ซึ่งหลักฐานนั่นก็คือในปี 1956 ไส้ของมันมีชีส แต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีน ไม่มีสูตรไส้ดังกล่าวประกอบอยู่เลย นั่นเอง 4. แฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากอเมริกา แฮมเบอร์เกอร์เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มประเภทเดียวกันกับแซนด์วิช ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ที่ปรุงแล้ว อาจจะเป็นเนื้อวัว หมู ปลา ไก่ ก็แล้วแต่คนที่ชอบ ประกบล่างบนด้วยขนมปังกลม มีการสอดไส้ด้วยผักชนิดต่างๆ เช่น มะเขือเทศ ผักกาดหอม หัวหอมใหญ่ และปรุงด้วยมัสตาร์ด มายองเนส และซอสมะเขือเทศ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอีกชนิดหนึ่งทั่วโลกเลยทีเดียว ซึ่งต้นกำเนิดเนี่ยไม่ได้เกิดที่อเมริกาแต่อย่างใด แต่ต้นกำเนิดเนี่ยมาจากประเทศเยอรมัน ตามรากศัพท์ว่าฮัมบูร์กซึ่งเป็นชื่อเมืองหนึ่งในเยอรมัน แต่ภายหลังนำมาเผยแพร่ที่สหรัฐอเมริกาด้วยผู้อพยพชาวเยอรมัน จึงเป็นที่นิยมสุดๆในสหรัฐอเมริกานั่นเอง 3. ซูชิไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น ซูชิเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ประกอบไปด้วย ข้าวผสมกับน้ำส้มสายชู กินกับปลาดิบ เนื้อ หรือของคาวชนิดต่างๆ ซึ่งเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมทั่วประเทศญี่ปุ่น และทั่วโลกเลยก็ว่าได้ แต่อย่างไรก็ตามคุณรู้หรือเปล่าว่าต้นกำเนิดของซูชินั้นมันไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น ซึ่งย้อนไปในอดีต ญี่ปุ่นพยายามที่จะคิดค้นสูตรถนอมอาหาร ซึ่งสูตรลักษณะการถนอมอาหารมันก็มีมานานแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในบริเวณพื้นที่แม่น้ำโขง ซึ่งนั่นก็คือปลาส้มที่เป็นที่นิยมแถบอีสานของไทยและแถบประเทศลาว ซึ่งมันคล้ายกับฟูนะซูชิ เป็นซูชิแบบดั้งเดิม และต่อมาอาหารซูชิก็ได้แพร่หลายกระจายไปอยู่ภาคใต้ของประเทศจีน ก่อนที่จะนำไปปรับใช้ในประเทศญี่ปุ่นให้รู้จักกันมากขึ้น 2. ขนมจีนไม่ได้มาจากประเทศจีน ไม่ใช่อาหารจีน และคนจีนก็ไม่รู้จัก ขนมจีนเป็นอีกหนึ่งอาหารที่ทำด้วยแป้ง เป็นเส้นกลมๆ ขายบะหมี่ กินกับน้ำยา น้ำพริก ถึงแม้จะเรียกว่าขนม แต่มันเป็นอาหาร ถึงแม้จะมีคำว่าจีน แต่มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับประเทศจีนแต่อย่างใด โดยสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากภาษามอญที่เรียกขนมจีนว่าขนมจีน หมายถึงทำให้สุก2 ครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าอาหารมอญชนิดนี้ได้รับความแพร่หลายในประเทศไทยเป็นอย่างมาก จากขนมจีนก็เลยกลายเป็นขนมจีนไปซะดื้อๆแบบนั้นเลยแหละ 1. พิซซ่าไม่ได้มาจากอิตาลี อีกหนึ่งอาหารที่ popular สุดๆนั่นก็คือพิซซ่า เป็นอาหารอิตาเลียนและฟาสต์ฟู้ดประเภทหนึ่ง ซึ่งชาวอิตาเลียนเป็นผู้คิดค้น มีลักษณะเป็นแผ่นแป้งกลม ราดด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วทำให้สุกโดยเตาอบ โดยหลักฐานที่ค้นพบต้นกำเนิดของพิซซ่าเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยกรุงโรม ซึ่งนักโบราณคดีพบว่ามีร้านพิซซ่าอยู่ที่เมืองปอมเปอี ก่อนที่จะถูกภูเขาไฟพ่นควันออกมาใส่ทับเมือง อย่างไรก็ตามยังมีหลักฐานที่เก่าแก่กว่านั้น ว่าต้นกำเนิดของพิซซ่าเนี่ยมาจากชาวอียิปต์ชาวกรีกและชาวโรมัน ซึ่งรับประทานอาหารชนิดนี้ที่มีลักษณะคล้ายกับพิซซ่า เป็นประเพณีของอียิปต์โบราณ เพื่อเฉลิมฉลองวันสมภพของฟาโรห์ด้วยขนมปังแผ่นปรุงรสด้วยเครื่องเทศ และนอกจากนั้นนักปราชญ์โบราณก็ได้บันทึกว่า อาหารชนิดนี้มันคล้ายคลึงกับอาหารชาวบาบิโลนที่มีลักษณะเหมือนพิซซ่าเช่นกัน เป็นอย่างไรบ้างล่ะกับคลิปนี้เรียกได้ว่าหายข้อสงสัยไปเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆ ได้มีความรู้กันด้วยล่ะ ถ้าอยากจะสนับสนุนแอดก็แค่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ